อย่างแรกเลยที่หนูแบบประทับใจมากเลยที่เหมือนแบบเวลาเราเวลาไปนั่นเราก็จะเตรียมชุดเสื้อผ้าไปเยอะแต่มันเตรียมไปน้อยใช่ไหมเพราะว่าอะไรหรือปะตอนกลางคืนเวลานอนมันไม่ใส่เสื้อผ้านอนมันไม่ใส่เสื้อผ้านอน
คือนี่คือคนไม่รู้
ไม่เคยมีใครรู้แล้วมึงบอกทำไม
มันก็เป็นเรื่องน่ารักไง
คือไม่ใส่ อะไรนอนเลย
ไม่ใส่อะไรนอน
ถึงว่ากระเป๋าแม่งมีอยู่ไม่กี่ชุดคือมีชุดมาแล้วก็ชุดกลับ
ใช่ ชุดมาชุดกลับ
เราเคยเห็นภาพนั้นกับตาไหม
ไม่กล้าเห็น
ทำไมอ่ะ
ไม่แต่จริงๆแล้วมันเป็นคนที่ไม่อายอะไรเพราะว่าหนูไปบ้านมันก็เปลี่ยนเสื้อผ้าถอดนู่นถอดนี่เดินไปเดินมาเรื่อยๆ
คือเพราะว่าพอไปทำ YouTube
How to present
Proudly Present
เพราะว่ามันด้วยความแบบนางแบบอะค่ะมันจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วนู่นนี่นั่นมันก็ไม่มีความอายอะไรกันอยู่แล้วพอเรายิ่งเราเป็นผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงไงเพื่อนสนิท
อะไรเงี้ย
ผู้หญิงกันเองมันก็ไม่ได้อายหร่อก
ไง ใช ใช่
แต่ตอนเป็นนางแบบอ่ะมันต้องเปลี่ยนชุดเร็ว
ใช่แต่ว่าหนูอะจะถ้าอยู่หลังเวทีหนูจะเอาราวมากั้นเพราะว่ามันจะมีนายแบบผู้ชายด้วยไง
เพราะว่าจริงๆตรงนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้แต่ตอนที่เขาเปลี่ยนไอ้ตัวแคทวอล์กเนี่ยข้างหลังนี่เป็นระวิงเลยนะฮะ
ใช่
ถูกไหม
ใช
พี่ยั่งตกใจอยู่เลยพี่ก็เคยเดินแบบไงแล้วก็พอ
พี่ก็ต้องรู้
เฮ้ยตรงนี้เลยเหรอปล่อยกันอย่างนี้เลยเหรอ
แต่ตาเป็นไงแต่ตาเป็นไง
ใส่กางเกงแต่ว่าไม่ได้ดูของตัวเองเลย
ใส่กางเกงกลับด้านเลยอะ
อ่ะไม่พูดถึงก่อนพูดขอแก้ตัวได้ไหมมันสบายดีเวลาตัวโดนผ้าห่ม หนูรู้สึกว่ามันพอร่างกายพอว่าหลับไปใน สมมติเราหนาวอยู่ใช่ไหมคะพอเราห่มผ้าพอร่างกายมันปรับอ่ะมันจะอุ่นพอกันคือหนูว่าเขาออกแบบมาแล้ว
ออกแบบมาแล้วว่า
ที่นอนเขาออกแบบมาเพื่อให้ผิวเราอะโดนกับที่นอน
โดยที่ไม่มีอะไรกั้น
ถูกต้อง
โดยที่ไม่ต้องมีมาผ้าถุง
แต่หนูเป็นอย่างนี้จริงๆหนูไปต่างประเทศกับผู้จัดการไปทำงานหรือไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยผู้จัดการก็แบบโอ๊ยมึงไปใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็จะแบบฮุบเข้าเตียงเลยเพื่อนทุกคนก็จะ
อ๋อก็คือเราก็ล่อนจ้อนกระโดดเข้าเตียงผู้จัดการเราก็ต้องทำใจ
ใช่ ทำใจต้องทำทุกคนที่นอนหนูต้องทำใจแต่หนูจะนอนกับคนสนิทเท่านั้นไง
ปัญหามันคือว่าในอนาคตจีน่ารู้ไหมว่ามันจะเดือดร้อน
ค่ะ ยังไง
ถ้ามันไม่มีเสื้อผ้ากันไว้สักนิดเนี่ยงานตรงนั้นมันจะน้อยลง
เออ
มันจะเกิดการซ้ำโหยกันแบบที่เรียกได้ว่า
Feeling มันจะไม่มีความแบบค่อยๆค่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยๆไม่มี หนูใส่ชุดนอนไหม
ใส่แต่ว่า
ชุดนอนเป็นยังไงเอาจริงๆ
หนูแล้วแต่ feel บางทีก็เป็นชุดนอนแบบคือจริงๆเป็นคนชอบลูกไม้ก็จะมีบางทีก็ใส่ลูกไม้บ้างอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็เป็นแบบกางเกงขาสั้นเป็นแบบฝรั่งค่ะขาสั้นเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้น
ใช่
แค่นั้นส่วนใหญ่ก็จะคนส่วนใหญ่ก็จะใส่แค่นั้นเท่าที่ผมรู้จัก ก็จะใส่แค่กางเกงขาสั้นเสื้อกล้ามหรือเสื้อยืด
อืม
อันนั้นแล้วแต่คนฟีลชอบแบบไม่ใส่อะไร
อืมความสบาย
โอ้ยอีน้ำตาล เขาไม่เคยรู้ทั้งประเทศแล้วนี่จัด